สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับเนาะ วันนี้พาพี่พาน้องมาใส่เบ็ดอีกแล้วครับ หลังจากห่างหายไปหลายมื้อนะครับเนาะ ให้ปลามันลืมหน้าก่อน แล้วก็มาใส่เบ็ดใหม่ครับ <laughs> บอกไปดอกว่าครับ มื้อนี้เอาเบ็ดมา 20 หลังนะครับ 20 หลัง เหยื่อขี้เดือนก็พี่น้องครับ หมายก็สิเป็นนี่แหละครับ ป่าหญ้าสลับกับทุ่งนานะครับเนาะ ป่าหญ้าสลับกับทุ่งนา หมายที่มันเคยหมานนั่นแหละพี่น้องครับ ไปๆ ครับ ไปใส่เบ็ดนำกันครับ มันสิมืดสิค่ำ เดี๋ยวมันสิเป็นฟ้าเป็นฝนก่อนนะครับพี่น้องเนาะ ไปครับ ครับ หลังแรกก็สิเอาหม่องนี้เลยนะครับเนาะ แบกๆ หญ้าใส่เอา <laughs> ยังดียังพอมีน้ำให้ใส่เบ็ดอยู่พี่น้องครับ ไปๆ เบิ่งหลังต่อไปครับ โอ้ พี่น้อง ฝนเนี่ยคือยังสิตกนี่ล่ะ สิใส่เบ็ดทันบ่บุ <laughs> น่าสิทันอยู่ดอกมั้งครับ ที่ผมบอกว่าผมบ่มาใส่โดนเพื่อให้ปลาลืมหน้า ผมบ่เอาเล่นนะครับ เนื่องจากงานหลายนะครับเนาะ งานหลาย บ่มีเวลาว่างมาใส่ครับพี่น้องครับ โอเคครับผม ไปเบิ่งหลังต่อไปครับ ใส่หม่องนี้จักหลังครับพี่น้องนี่ ในร่องน้ำนี่เนาะ เพื่อมันมีปลาใหญ่ <laughs> โอเคครับผม ตอนนี้ฝนสิตกนะครับเนาะ บ่ได้เอาฮ่มติดกล้องมานำ บ่รู้ว่าจะใส่เบ็ดแล้วทันบ่นะครับเนาะ โอเคครับ ฟ้าวไปครับ ฟ้าวไป เบิ่งหลังต่อไปครับ ใส่ไปในป่าหญ้านำจักหน่อยพี่น้อง เพื่อปลามันบุหญ้ามากินเบ็ด <laughs> บอกไว้ดอกว่าครับ โอเคครับผม ไปไปครับ ฟ้าวไปใส่ต่อ ครับพี่น้อง เดี๋ยวก็จะใส่หลังสุดท้ายเบิ่งแล้วนะครับเนาะ หลังสุดท้ายก็ใส่ไว้แกะปลาเขานี่แหละครับ เนื่องจากฝนมันสิตกเนาะ ฟ้าวใส่ <laughs> บ่รู้สิเป็นจั่งใดผลงานนี่ แต่ว่าส่วนหลายคันฝนตกนี่ปลาบ่ค่อยกินเบ็ดเด้อครับพี่น้อง โอเคครับผม เดี๋ยวยามกลับ ยามกลับ ไปลุ้นนำกันว่าตอนยามกลับมันสิหมานหรือบ่หมานเนาะ ถ้าหมานก็ไทย ถ้าบ่หมานก็บ่ไทยเด้อครับเด้อ ตอนยามกลับ ไปไปครับ
มาครับพี่น้อง บาดนี้ ตอนนี้ก็ประมาณทุ่มครึ่งแล้วนะครับเนาะ ได้เวลามายามเบ็ดแล้วครับ ตอนยามกลับ ใส่แล้วแล้วยามกลับ อู้ เสียงปลาสวบ ใส่แล้วแล้วยามกลับ มิดต้อยม้อยพี่น้อง มิดต้อยม้อยเลย บ่ได้จักโตเลย มีแต่เหยื่อเบิดนะครับเนาะ แต่พอเข้าไปฮอดบ้าน ฝนตกอีกพี่น้อง <laughs> ก็เลยพาพี่น้องมายามเบ็ดเลยครับ เบิ่งหลังแรกเลยครับพี่น้องไป สิหมานบ่เป็นจั่งใดคืนนี่ อู้ หลังแรกมิดต้อยม้อย เหยื่ออยู่คือเก่าครับพุ้น ใส่ในป่าหญ้าเนาะ โอเคครับ เบิ่งหลังต่อไปครับ โอ้ พี่น้อง หลังต่อมามีอาการนั่นน่ะ ยุบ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 อยู่ ยุบยุบอยู่ ยุบยุบอยู่ อู้ มันดึงคันเบ็ดโกงหึงหนึ่ง แต่ว่ามันหนวบอยู่นะครับ มันหนวบอยู่ นี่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  นี่เบ็ด นั่นนั่นนั่น โอ้ มันแม่นหลุดแล้วบ่ ดึงไปทางใด ดึงเข้าฝั่ง โอ้ หลุดพี่น้อง โอ้ เมื่อกี้ขึ้นหนวบหนวบอยู่ โอ้ ดึงมาเกี่ยวหญ้าหลุด โอเคครับ เดี๋ยวปลดเบ็ดเสียบเหยื่อไปก่อนนะครับเนาะ หลังแรกมิด หลังที่สองเห็นดึงนวบๆ อยู่ หลุดพี่น้อง น่าสิแม่นปลาไหลเนาะ มันดึงมาแฮงนะครับเนาะ มันดึงเยินๆ น่ะ ดึงนวบๆ นวบๆ ครับ น่าสิแม่นปลาไหล มันหลุดครับ เอ๊ะ โอ้ แต่ว่าเสียงปลาสวบหลายอยู่พี่น้อง หลังที่สามเป็นยังไง คือปะ นี่เบ็ด โอ้ย เหยื่ออยู่คือเก่าครับพี่น้องครับ แต่ว่าฮอยดึงอยู่ นี่นี่นี่ เหยื่อยังอยู่ครับพี่น้อง โอเคครับ ปล่อยไว้ครับ ไปเบิ่งหลังต่อไปครับ เอาพี่น้อง หลังนี้เห็นขาวๆ มาแต่ไกล เป็นไงนี่ โอ้ย ติดปลาค่อใส่เด็กแว่นครับพี่น้องนี่ นี่นี่นี่ โอ้ย กลืนเบ็ดตายคาเบ็ดพร้อม <laughs> โอ้ คันสิปล่อยก็ปล่อยบ่ได้นะครับ มันตายเนาะ โอเคครับ ปลดก่อน ปลดก่อน บ่ปลดให้เบิ่งนะครับเด้อ หมานปลาค่อใส่เด็กแว่นมาแล้วแต้มหนึ่งครับพี่น้อง ติดจนตายคาเบ็ดเนาะ หลังนี้เป็นไงนี่ โอ้ย เหยื่ออยู่คือเก่าครับพี่น้องนี่ นะครับ แขนต้นโลนอยู่ โอเคครับ เบิ่งหลังต่อไปครับ หลังต่อมาเป็นไงพี่น้องนี่ นี่เบ็ด ฝนนี่คือยังสิตกอีกแล้วครับพี่น้องครับ โอ้ย เหยื่ออยู่คือเก่า นี่ครับ เหยื่ออยู่คือเก่า แขนต้นโลนอยู่ เอ๊ะ สงสัยปลามันบ่กินเบ็ดตอนฝนตกอีหลีมั้งครับ หรือว่ามันกินดึก โอเคครับผม ไปเบิ่งหลังต่อไปครับ เบิ่งเบ็ดมาหลายหลังแล้วพี่น้อง เพิ่งหมานปลาค่อใส่เด็กแว่นมาแต้มเดียวนะครับเนาะ เบิ่งในป่าหญ้านี่เป็นจังไดนี่ เอ๊ะ มิดต้อยม้อย เป็นจังไดนี่ ปลามันบ่กินเบ็ดอีหลีบ่ ยามฝนตกนี่ โอ้ มีปลาแล่นอยู่ ปลาน้อยแล่น <laughs> โอ้ย เหยื่อเบิดครับพี่น้องนี่ เหยื่อเบิด แมงมุมก็เฮ็ดใยใส่อีก โอเคครับ เปลี่ยนเหยื่อไว้ครับ ลุ้นรอบสองครับ เบิ่งในไฮ่นาหลังนี้เป็นไงครับพี่น้องนี่ <laughs> มิดต้อยม้อยแล้วมั้งนี่ เป็นไง โอ้ มิดต้อยม้อยครับพี่น้อง เหยื่อเบิด นี่ครับ โอ้ มีปลาแล่นอยู่ โอเคครับ เปลี่ยนเหยื่อไว้ ไปลุ้นรอบสองครับ เอ๊ะ พี่น้อง มันแปลกๆ อยู่มื้อนี้ครับ ฝนมันตกลงมา คิดว่าแล้วปลาสิบ่กินเหยื่อเนาะ จากประสบการณ์ที่เคยมาใส่เนาะครับเนาะ เดี๋ยวมันเป็นแบบนี้แหละครับ แต่ฝนตก เบิ่งหลังต่อมาพี่น้อง เป็นไง อู้ย เหยื่ออยู่คือเก่าพุ่น แขนต้นโลนอยู่พุ่นพี่น้อง โอเคครับ เบิ่งหลังต่อไปครับ เบ็ดก็ใกล้สิเบิดแล้วพี่น้อง ถ้าจำบ่ผิดนี่เหลืออยู่ประมาณสามหลังเนาะ เฮ้อ เพิ่งหมานใส่เด็กแว่นมาตัวเดียว แต้มเดียว ในหลังนี่ ในป่าหญ้านี่ โอ้ย เหยื่ออยู่คือเก่า มีแต่ปลาน้อยกวนพุ่น นั่นครับ เหยื่ออยู่คือเก่า โอเคครับ เบิ่งหลังต่อไปครับ เหลือเบ็ดอยู่หลังสุดท้ายแล้วครับพี่น้อง โอ้ เพิ่งหมานเด็กแว้นมาแต้มเดียวเองครับ เอ๊ะ เป็นจั่งใดนี่ หรือว่าปลามันกินเดิกอีหลี หรือมันเกี่ยวกับฝน แต่ปกตินี่ถ้าฝนมันตกปลามันบ่ค่อยกินเบ็ดนะครับเนาะ แถวนี้เนาะ ที่ผมใส่อยู่นี่ นี่ครับ เบ็ดหลังสุดท้ายเป็นจั่งใด หมานบ่ เป็นจั่งใดนี่ ใส่ละ ใส่เบ็ด อู้ย เหยื่อเบิดครับพี่น้อง นี่ นี่ครับ เหยื่อเบิด โอเคครับ เสียบเหยื่อไว้ ยามกลับครับ ยามกลับ เอาอีกแล้วพี่น้อง หลังที่ตอนยามไปมันหมูบกูจุด กลับมาก็หมูบอีกแล้วพี่น้องนี่ นี่ครับ เป็นจั่งใดนี่ โอ้ มันดึงเข้ากันแท้คือเก่า น่าสิแม่นปลาไหลนะแบบนี้ บ่อยู่ดอก น่าสิหลุดแล้วครับ เกี่ยวหญ้า โอเคครับผม หลุด <laughs> เดี๋ยวเสียบเหยื่อไว้ครับ เอาพี่น้อง รอบแรกเกือบแห้วอะครับ หมานเด็กแว้นมาตัวหนึ่งนะครับพี่น้องเนาะ ดียังได้เด็กแว้นนะครับเนาะ ถ้าซั่นแห้วเลยครับรอบแรก <laughs> สงสัยนะครับ สงสัยคิดว่านะ ปลามันอาจจะกินเดิก กับอีกอย่างหนึ่งคือมันบ่มีปลาเท่านั้นแหละครับพี่น้อง <laughs> เพราะปกติถ้ามาใส่แบบนี้ มันต้องพอเห็นตัวแล้วนะครับเนาะ ปานนี้เนาะ โอเคครับผม หมานบ่หมานจั่งใดก็เป็นธรรมดาของการหาอยู่หากินเนาะ เดี๋ยวเข้าไปพักผ่อนจักคราวครับ เข้าไปพักผ่อนกินข้าวอาบน้ำจักคราวนะครับเนาะ 4 ทุ่มครึ่ง ออกมาพ้อกันอีกรอบหนึ่งครับพี่น้องครับ ยามรอบสองนะครับเนาะ เดี๋ยวมาลุ้นนำกันว่ามันสิหมานหรือบ่หมานครับ ไปครับ
ครับผมพี่น้อง ตอนนี้ก็เกือบเที่ยงคืนแล้วนะพี่น้องเนาะ เกือบเที่ยงคืนแล้ว พาพี่น้องมายามเบ็ดแล้วครับ ออกมาเดิกแน่น้อยเนื่องจากฝนตกครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ยังปล่อยๆ อยู่ครับ ยังปล่อยๆ อยู่เนาะ ฝน เบิ่งหลังแรกกันเลยครับพี่น้องครับ นี่หลังแรก รอบไปก็โก่ง รอบมาก็โก่งเด้ หลังนี้ รอบนี้ เอ้า คันเบ็ดหาย โอ้ นี่ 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 โก่งครึ่งหนึ่งแล้วพี่น้อง นี่ครับคันเบ็ด นี่ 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 อยู่ปะ อู้ แบบนี้บ่น่าสิอยู่ เป็นหยังมาดึงเบ็ดแบบนี้ครับนี่ โอ้ หลุด ดึงเข้าแกกันแท้ น่าสิแม่นเอี่ยนนะครับนี่พี่น้องเนาะ นี่แบบนี้ดึงเข้าข้างฝั่ง โอ้ หลุด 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 โอเคครับ เสียบเหยื่อไว้ ลุ้นต่อมื้อเช้าเนาะ เอ๊ะ พี่น้อง หลังแรกคันเบ็ดโก่งครึ่งหนึ่ง ตอนมายามรอบแรกก็โก่งครับ ยามกลับมาจากรอบแรกก็โก่ง <laughs> แต่บ่ติดเนาะครับเนาะ น่าสิแม่นปลาไหลครับ เอี่ยนหรือปลาไหลล่ะ ดึงเข้าฝั่งแบบนี้เนาะ เพราะตอนรอบแรกมามันเห็นมันดึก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 อยู่ครับ แต่ว่ามันบ่ติดนะครับเนาะ นั่นแหละ จักบ่รู้ว่าหยังกิน เบิ่งหลังต่อมาครับพี่น้องครับ ฝนก็ปล่อยๆ อีกแล้วเด้อพี่น้องเด้อนี่ ฝนสิตก บ่รู้ว่าสิยามเบ็ดทันบ่ หลังต่อมาก็มิดต้อยม้อยเป็นไงนี่
โอ้ เหยื่อเหลือหน่อยเดียวครับพี่น้องนี่ โอเคครับ เปลี่ยนเหยื่อไว้ ไว้ลุ้นมื้อเช้า เอ๊ะ พี่น้อง ยามเบ็ดมาหลายหลังแล้ว มิดต้อยมาตรง เอ้า อุ้ย หลังนี้มีอาการครับพี่น้อง นี่ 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 มีหยังนี่ มีหยังนี่ นุบนุบนุบ โอ้ ปลาหยังนี่ โอ้ ปลาดุก ปลาดุก พี่น้อง ปลาดุก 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 ปลาดุกใหญ่ ปลาดุกใหญ่ นี่ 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 นี่ครับ นี่ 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 นวบ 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 เดี๋ยวดึงขึ้นไปปลดข้างเทิงเลยครับ น้ำมันเลิกหม่องนี่ อู้ เบ็ดถอดยาก นี่ครับ ปลาดุก ปลาดุก นี่ครับ ตัวปลา วางไว้ วางไว้ นี่ครับ เป็นไง นี่ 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 นี่ปลาดุกครับ อันนี้วางไว้เทิงคูสานะครับเนาะ นี่ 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 มัน แต้มแรกมาแล้วครับพี่น้อง ปลาดุกใหญ่ เบิ่ง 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 จะ จะ พี่น้อง นี่ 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 นี่ครับ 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 มัน โอเคครับ ปลด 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 นี่ครับ มาแล้ว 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 มัน ในถุงนี่ก็ยังมีปลาไอ้ไส้เด็กแว้นอยู่ด้วยครับ นี่ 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 ปลาไส้เด็กแว้นยังอยู่อยู่ บ่ทันเอาออกอยู่เนาะ <laughs> เอามันมาเอิ้นหมู่ครับ มันปลาดุกแล้ว นี่ นี่ครับ ปลาดุก โอ้ ตัวงามอยู่ ตัวใหญ่เติบอยู่ครับพี่น้อง บ่ใหญ่เติบหรอก ตัวบักใหญ่หมดละ เดี๋ยวหักเงี่ยงก่อน เออ อย่าดิ้น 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 อยู่ซื่อ อยู่ซื่อ อย่าติง อย่าติง อยู่ซื่อ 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 เออ ครับ จับได้แล้วครับ เดี๋ยวหักเงี่ยงก่อน โอ้ อ้าว เรียบร้อย เงี่ยงหนึ่ง ทางนี้ เรียบร้อยครับพี่น้องครับ ปลด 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 นี่ มาแล้ว มัน คิดว่าแต่สิแห้ว <laughs> มึงเบ็ดมาบักหลายหลังแล้ว นี่ครับ เรียบร้อยครับ เข้าถุงหมานแล้ว โอเคครับ เสียบเบ็ดไว้ ลุ้นต่อมื้อเช้าครับ หมานปลาดุกมาแล้วแต้มหนึ่งครับพี่น้อง เบิ่งหลังในป่าหญ้านี่เป็นจั่งใดนี่ โอ้ มิดซ้อยม้อย เหยื่อเบิดพร้อมพี่น้องพุ้น <laughs> เหยื่อเบิด โอเคครับ เสียบเหยื่อไว้นะครับ เดี๋ยวลุ้นต่อมื้อเช้า หลังในป่าเขาหลังนี่เป็นจั่งใดนี่ ข้างกอบัวนี่ โอ้ คือยังมิดซ้อยม้อย โอ้ เหยื่อเบิดพี่น้องพุ้น เบิดบ่ โอ้ เหยื่อเหลือคือเก่า บ่เบิด บ่เบิดครับนี่ นี่ โอเคครับผม เบิ่งหลังต่อไปครับ เบิ่งเบ็ดมาจนใกล้สิเบิดแล้วพี่น้อง เหลืออยู่สามสี่หลังนี่ละมั้งครับ เพิ่งหมานปลาดุกมาแต้มเดียวเองเนาะ <laughs> รอบแรกหมานเด็กแว้นมาแต้มหนึ่ง แต่ว่าได้ยินเสียงปลามันสวบมันดิ้นอยู่หลายเติบอยู่พี่น้อง หลายกุบกับกุบกับอยู่เนาะ ในไฮ่นาเนาะ แต่ว่าบ่รู้ว่ามันสิกินเบ็ดบ่นะครับเนาะ ในไฮ่นาก็ใส่บ่ได้หลายหลังดอก ประมาณห้าหกหลังนี่ครับในไฮ่นา เพราะว่าน้ำมันเหลือหน่อยแล้วนะครับเนาะ แต่ว่าดีล่ะ ฝนมันเติมน้ำลงมาให้อีกแล้ว ฝนมันตกลงมาอีกเนาะครับเนาะ เบิ่งหลังนี่ครับ เป็นไงนี่ หมานหรือมิด อู้ มิดซ้อยม้อย เหยื่อเหลือหน่อยเดียวครับพี่น้อง โอเคครับ เปลี่ยนเหยื่อไว้ ลุ้นต่อมื้อเช้า ยามเบ็ดมาใกล้สิเบิดแล้วครับพี่น้อง เบ็ดก็น่าจะเหลืออยู่สองหลังถ้าจำบ่ผิดเนาะ อู้ อุ้ย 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 เมียง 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 อุ้ย อุ้ย หลังนี้มีอาการพี่น้อง นี่ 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 อู้ ถืกปลาค่อ ถืกปลาค่อ นั่น นั่น เห็นบ่พี่น้อง นั่น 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 ถืกปลาค่อ ถืกปลาค่อ อ๋อ โอเคครับ ปลด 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 นี่ครับพี่น้อง โตปลา นี่ครับ โตงามอยู่นะครับเนาะ กลืนเบ็ดพร้อมแล้วมั้งนี่ อุ้ย กลืนเบ็ดครับพี่น้อง มันสิปลดคาหลัก โอ้ แต่ว่ากลืนบ่เลิกปานใดครับ ปลดได้อยู่แบบนี้ แต่ว่าปลาค่อแถวนี้นี่ แข้วคมคมพี่น้อง <laughs> แข้วคมขนาด เอ๊ะ มันกลืน ต้องปลดทางเหงือกละมั้งนี่ โอ้ย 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 เดี๋ยวถอดเบ็ดขึ้นมาดีกว่าครับพี่น้องครับ นี่ครับ ตัวปลา ถอดไปใส่ก็คือเก่าล่ะ มีแต่น้ำ <laughs> แข้วมันคมโพดครับพี่น้อง ปลาค่อแถวนี้ นี่ครับ จับมันอ้าปากไว้ เรียบร้อยครับพี่น้องนี่ ปึ๊บ เข้าถุงหมานเรียบร้อยครับ มัน แต้มที่สองแล้ว ปลาดุกแต้มหนึ่ง ปลาค่อแต้มหนึ่งนะครับเนาะ นึกว่าแต่สิแห้ว <laughs> ปลาอยู่แถวนี้มันบ่ค่อยกินเบ็ดยามฝนตกแม่พี่น้องครับ บ่รู้ว่าเป็นหยังเนาะ แต่ว่าถือว่ามันยังหมานอยู่เด้ครับนี่ ได้สองแต้มนี่ <laughs> รอบหัวค่ำนี่ได้เด็กแว้นตัวเดียวเนาะ โอเคครับผม เดี๋ยวเสียบเหยื่อไว้ต่อ ลุ้นต่อมื้อเช้าครับ หมานมาแล้วสองแต้มครับพี่น้อง ปลาดุกแต้มหนึ่ง ปลาค่อแต้มหนึ่งเนาะ เบิ่งเบ็ดหลังสุดท้ายกันเลยครับพี่น้องครับ เหลือหลังสุดท้ายแล้วครับ <laughs> โอ้ น้ำขุ่นเอเล่ มันยังแล่นผ่านเนาะนี่เนาะ นี่ครับ เบ็ดหลังสุดท้ายเป็นจั่งใด มิด ซ้อย ม้อย คือยังห้อยแหลกๆ แนวใด อู้ ถืกปลาพี่น้อง นี่ นี่ครับ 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 ถืกปลาค่อ ถืกปลาค่อ โอเคครับ เดี๋ยวปลด ปลด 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 โอ้ ตัวงามอยู่พี่น้อง นี่ นี่ครับ ปลาค่อ โอ้ ติดลอกกระตอตัวนี้ ติดลอกกระตอเต็มๆครับ นี่ ตัวปลาครับ นี่ นี่ครับ ติดลอกกระตอเต็ม ฝนก็ตกมาอีกแล้วพี่น้อง โอ้ เดี๋ยวปลดเลย ปลดเลย ปลดคาเบ็ดเลยเนาะครับ ปลดคาหลักเลย อย่ากัดเบ็ดติล่ะ เออ เอา เรียบร้อยครับ ใส่ถุงหมานครับ มันแต้มที่ 3 ครับ ของรอบสอง หมานอยู่ครับ หมานอยู่ คิดว่าแต่สิแห้วเนาะ โอเคครับ เดี๋ยวเสียบเหยื่อไว้ แล้วก็ยามกลับนะครับเนาะ ยามกลับ ถ้ามันบ่หมานที่ใดก็จะค่อยพ้อกันมื้อเช้าเลยนะครับเด้อ เนื่องจากฝนตกแล้วนะครับเนาะ ไปๆ ครับ โอ้ พี่น้อง นึกว่าแต่ฝนสิตกแฮงนะครับเนาะ นึกว่าแต่ฝนสิตกแฮง ฝนตกไล่สร้าง ตกพอจวดๆ มาพอหลังไล่แล้วก็ไปแล้วครับ พี่น้องเบิ่งบรรยากาศป่าบัว <laughs> ป่าบัวในนาข้าวพี่น้องครับ บัวบานในนาข้าว โอ้ บัวเต็มเลยพุ้นน่ะ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ เดี๋ยวสิเก็บสายบัวไปแกงใส่ปลาค่อมื้ออื่นครับ <laughs> คิดว่าเนาะ โอเคครับผม เดี๋ยวยามกลับ ยามกลับนะครับเนาะ ยามกลับไปเบิ่งนำกันว่ามันสิหมานหรือบ่หมานครับพี่น้องครับ ไปครับ พี่น้อง ย่างกลับมาหลังแรก ดึงยึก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 อีกแล้วครับ มันแม่นหยังมาดึงเบ็ดนี่ นี่ครับ พอเฮาย่างเข้ามาใกล้เงียบครับพี่น้อง มิดซ้อยม้อย แต่ว่าตอนย่างมานี่เห็นดึงดึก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  อู้ ปลาดุกพี่น้อง ปลาดุก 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 โอ้ย นี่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  นี่หลังแรกเลยนะครับ นี่พี่น้อง นี่ นี่นี่นี่ โอเคครับ ปลด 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 นี่ครับพี่น้อง ปลาดุก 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 อู้ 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 จับก่อน จับก่อน จับได้บ่ล่ะ โอ้ ถอดเบ็ดดีกว่าพี่น้อง เดี๋ยวมันแทงมือ ขึ้นมาวางนำหญ้าเนาะ วางใส่คือเก่าล่ะ มีแต่น้ำครับพี่น้อง โอ้ โตบ่ใหญ่ปานใด แต่ก็พอได้อยู่ครับ มันดึงไปดึงทุกรอบอะครับ เบ็ดหลังนี่ นึกว่ามันเอี่ยนเนาะ นึกว่ามันปลาไหล อยู่ซื่อ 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 โอเคครับ จับเรียบร้อยแล้ว หางเงียง หางเงียง ตัวนี้ตัวบ่ใหญ่ปานใด เงียงบ่แข็งครับ หักง่ายอยู่ เรียบร้อยครับ ปลด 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 นี่ครับ ปลดเรียบร้อย ใส่ถุงหมานบัดนี้ ใส่แล้วถุงหมานอยู่นี่ นี่ครับถุงหมาน มัน แต้มที่สี่แล้วรอบสอง โอ้ บอลมันสิแห้ว หมานอยู่ครับ หมานอยู่ หมานอยู่ เรียบร้อยครับ เข้าถุงหมานแล้ว ปลาดุกสอง ปลาค่อสอง <laughs> ถือว่าโอเคอยู่นะครับเนาะ ถือว่าหมานอยู่ นึกว่าแต่สิแห้ว เอาครับ เสียบเหยื่อไว้ เดี๋ยวลุ้นต่อมื้อเช้าครับ ครับพี่น้อง รอบสองหมานอยู่ครับ หมานอยู่ ได้ปลาค่อมาสองแต้มกับปลาดุกมาแต้มหนึ่งนะครับเนาะ เป็นสี่แต้มรวมกับรอบแรกตอนทุ่มหนึ่ง ได้เด็กแว้นไปตัวหนึ่ง เป็นห้าแต้มครับพี่น้อง โอ้ คิดว่าแต่สิแห้วครับ ฝนมันตกปล่อยๆ เนาะ ปลาแถวนี้มันบ่มักกินเบ็ดยามฝนนะครับ บ่รู้ว่าเป็นหยัง แต่ว่าถ้าลมว่อยๆ นี่ ถ้าลมว่อยๆ อากาศเย็นๆ จักหน่อย มันกินเบ็ดดีครับพี่น้องครับ ปลาแถวนี้เนาะ โอเคครับผม ก็ถือว่าหมานอยู่ครับ บ่แห้วแล้วเนาะ บ่แห้วแล้วเนาะ คืนนี้เนาะ เดี๋ยวเข้าไปพักผ่อนครับพี่น้องครับ เดี๋ยวมาพ้อกันใหม่มื้อเช้า ตอนยามนะครับ ตอนเช้าเนาะ โอเคครับผม ไปๆ ครับ พักผ่อนครับ ครับ โอ้ พี่น้อง สวัสดียามมื้อเช้ากับบรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับเนาะ พาพี่พาน้องมายามเบ็ดแล้วครับบาดนี้ แต่ว่า <laughs> สิยามย้อนกลับเด้อครับเด้อ ยามย้อนกลับจากไฮ่นา ขึ้นไปหาป่าหญ้านะครับเนาะ เนื่องจากว่าย่างออกมาทางไฮ่นามันไกลกว่านะครับเนาะ ไปๆ ครับ เบิ่งเบ็ดหลังแรกเลย มันสิหมานหรือบ่หมานเช้านี้ หลังจากเมื่อคืนหมานไปพอสมควรอยู่นะครับเนาะ รอบสองนี่ได้ปลาดุกสอง ปลาค่อสองนะครับเนาะ โอเคครับ ไปเบิ่งเบ็ดหลังแรกกันเลยครับ หลังแรกนี่เป็นจั่งใดครับพี่น้อง หลังแรกนี่ใส่หลังสุดท้ายเนาะ แต่แท้ๆ นี่เมื่อคืนก็หมานปลาค่อนะครับนี่ รอบสอง ตอนเช้า มิดซอยม้อย <laughs> เหยื่อเบิดนี่ครับ โอเคครับ เก็บเบ็ดครับ หลังแรกมิด หลังที่สองเป็นไงพี่น้องนี่ นี่เบ็ด อุ้ย ถืกปลาค่อจนตายครับพี่น้องนี่ โอ้ ติดจนตาย โตงามอยู่ครับนี่ โอเคครับ ปลด ปลด นี่ครับพี่น้อง โตปลา นี่ครับ มันติดได้เนี่ย ติดจนตาย โอ้ มันกลืนเบ็ด พี่น้องนี่ จะปลดก่อนครับ โอ้ เป็นตาเสียดาย โตงามอยู่ ตายซ้ำ นี่ครับ ปลดง่ายอยู่ครับนี่ นี่ครับ เรียบร้อยครับนี่ มาอ่อนประมาณแต้มแรก ใส่ถุงมัน ถือว่ารอดแห้วแล้วนะครับเนาะ ตอนเช้า <laughs> บ่แห้วแน่นอนแล้ว ไปๆ ครับ เก็บเบ็ดไปลุ้นหลังต่อไปครับ หลังต่อมาเป็นจั่งใดพี่น้อง <laughs> เอ้า ห้อยยังดึงเบ็ด นี่ครับ อู้ย ดึงเบ็ดไปพันหญ้าหลุดครับพี่น้องนี่ นี่ นี่ โอเคครับ ปลด ปลด เอ้ย เก็บเบ็ด เก็บเบ็ด ปลด แบบว่าบ่ถือก็ว่าสิปลดนะครับเนาะ มันปลาค่อมาตัวหนึ่งนะครับเนาะ แต่มันตายนะครับเนาะ เสียดาย แต่บ่เป็นหยังดอก ตายก็กินได้คือเก่านะครับเนาะ เบิ่งหลังต่อมาแล้วพี่น้อง ไปได้ อ๋อ เอา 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 นี่ นี่เบ็ด มีอาการ มีอาการ นั่น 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 อุ้ย เป็นหยังนี่ ไปเบิ่ง โอ้ ถืกเด็กแว้นอีกแล้วพี่น้องนี่ <laughs> ปลาค่อใส่เด็กแว้น เว้ยครับ มันกลืนเบ็ดพร้อมเนาะ เดี๋ยวปลด ปลดครับ ปลด นี่ครับพี่น้อง ตกปลา เดี๋ยวถอดเบ็ดให้เบิ่งดีๆ <laughs> ยังกล้ากินเบ็ดอยู่นี่ครับ โอ้ แต่ว่ามันก็ตัวใหญ่เติบอยู่แล้วนี่ นี่ครับ แต่ว่าผมบ่ปล่อยเด้อครับ ผมบ่ปล่อย ตัวน้อยๆ ผมก็เอา เพราะว่าหยัง ถึงปล่อยไว้นะครับ มันเป็นไฮ่นา ถ้าน้ำมันแห้ง เดี๋ยวนกก็มากินคือเก่าครับ นกก็มากินคือเก่า บ่รอดคือเก่าครับ <laughs> เพราะนกมันหลายเนาะ นกไอ้ปากห่างอะครับพี่น้อง โอเคครับผม ปลดก่อน ปลดก่อน นี่ครับเรียบร้อยครับ นี่โตปลา <laughs> ตอนนี้ก็กล้ากินเบ็ด กินเบ็ด มันกล้ากินเบ็ดเท่ากับกล้ากินมันคือกันแหละครับพี่น้อง นี่เรียบร้อยครับ มันสองแต้มแล้ว โอเคครับ เบิ่งหลังต่อไปครับ โอ้ พี่น้อง ตอนนี้ก็เบิ่งเบ็ดมาหลายหลังแล้วครับ เพิ่งมันเด็กแว้นมาสองแต้มเองนะครับเนาะ ถ่ายแหน่บ่ถ่ายแหน่ได้อเด้อ เนื่องจากฝนสิตก คุณครับ อีกหลังหนึ่งเป็นไงหลังนี่ มิดซ้อยม้อย โอ้ย มันตีเหยื่อขึ้นพันกอหญ้าทั้งเทิงคุณครับ ช่วงนี้มันเป็นฤดูฝนอยู่นะครับเนาะ ผมถ่ายคลิปวันที่ 26 นะครับ วันอาทิตย์ที่ 26 ต่อด้วยเช้าวันจันทร์ที่ 27 นะครับเนาะ 27 มกราคม 2568 นะครับเนาะ ผมบ่แม่นว่าผมถ่ายคลิปเก็บไว้นะครับเด้อ ผมถ่ายเรียวๆเลยนะครับเนาะ นี่นะครับ หลังนี้มิดซ้อยม้อย โอเคครับ เก็บเบ็ดครับ ฟ้าวๆแน่น้อย ฝนสิตกแล้วครับ ครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ยามเบ็ดมาเกือบเบิดแล้วนะครับเนาะ เหลือเบ็ดอยู่สองหลังครับพี่น้อง เบิ่งหลังนี่ เอ้า คือมีฮอยพัน เฮ้ย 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 อุ้ย ถืกปลาไหลใหญ่พี่น้องนี่ โอ้ ตายคาเบ็ด เรียบร้อย มันกลืนเบ็ดได้แบบนี้ โอ้ บ่กลืนครับ เกี่ยวปากหน่อยเดียวเอง แต่บ่หลุดเนาะ โอเคครับ เดี๋ยวค่อยมาเก็บ ฝนมันตกนะครับ ฝนมันตก เดี๋ยวค่อยมาเก็บได้ครับเด้อ เก็บเบ็ดเห็นแล้วกัน เหลืออีกหลังหนึ่งครับ หลังสุดท้ายเป็นจังได๋ มื้อคืนมันปลาดุกได้หลังนี่ ตอนรอบยามกลับรอบดึกนะครับเนาะ โอ้ ฮอยดึง หลุดครับพี่น้องนี่ ดึงไปพันหญ้าแล้วหลุด โอเคครับ เก็บเบ็ด เก็บเบ็ด เดี๋ยวฝนมันตกแฮงก่อนนะครับเนาะ ครับพี่น้อง สำหรับเช้านี้ก็มันปลาไหลใหญ่มาตัวหนึ่งนะครับเนาะ กับปลาค่อไซส์เด็กแว้นมาสองแต้มครับพี่น้องครับ ก็ถือว่าหมานอยู่นะครับเนาะ ถือว่าหมานอยู่ เมื่อคืนก็พอได้อยู่ครับ เมื่อคืนน่ะ รอบดึกได้สี่แต้มนะครับเนาะ รวมกับรอบหัวค่ำอีกแต้มหนึ่งเป็นห้าแต้มนะครับเนาะ ถือว่าหมานเติบอยู่ครับ พอได้อยู่ได้กินแหละครับผม ขอบคุณพี่น้องสู่ผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำนะครับ เดี๋ยวค่อยพ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะ คลิปนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ